แล้วร้านนี้ถูกปากปะ
ถูกปากมากเลยครับ อร่อยมาก สมกับเป็นร้านลับอย่างที่พี่บอกเลย
งั้น เดี๋ยวไว้พี่พาไปกินบ่อยๆนะ พี่ไปก่อนนะ
ขับรถดีๆนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกัน
กลับดีๆนะ ถึงแล้วบอกนะ บ๊ายบาย เอ้าเงียบเชียว อะไรวะ2 ทุ่มมึงหลับกันละ
กูยังแต่เพื่อนมึงอะหลับฝันหวานเลย
อะไรวะแผลแค่เนี้ย นอนจมเตียงเลยกระจอกว่ะ
แผลตัวอาจจะยังไม่หายแต่แผลใจสมานกริบ
นี่แสดงว่ามึงหลับหลบหน้ากูเหรอตื่นเว้ยตื่นในกระจอก
มาจะหลับจริงไม่ได้อย่าไปแกล้งมันเลย
มึงรู้ไหมโป้ กูมีวิธีพิสูจน์เว้ยว่ามันหลับจริงไหม คือถ้าคนหลับจริงเนี่ย เอามือขึ้นมันดัดเป็นรูปหัวใจแบบเนี้ย มันจะค้างอยู่กลางอากาศ แปลว่า มันยังไม่ได้หลับ
โอ้ยอาม
โอ๊ย
โอ้โห
เฮียกูจะนอน
หลับแล้ว
แล้วเรื่องมึงกับพี่อาร์ตนี่ยังไง
ยังไง
โอ้ยไม่มีอะไรโว้ย
ไม่มีอะไร
กูจะนอน